มะนาวลูกใหญ่ผลสวยเกลี้ยงขนาดนี้ จะต้องมีเคล็ดลับอะไรดีๆแน่นอนเลยครับ สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับมีพี่ท่านหนึ่งท่านทำสวนมะนาวท่านเอามะนาวมาฝากผมครับผมก็เลยขออนุญาตที่จะถามเคล็ดลับจากท่านว่ามีวิธีการทำอย่างไรที่จะป้องกันและกำจัดแมลงในสวนมะนาวไปชมด้วยกันเลยครับ ต่อไปนี้เป็นเคล็ดลับของชาวสวนมะนาวนะครับเนี่ยครับท่านเอามะนาวมาฝากผมดูครับลูกใหญ่มากเลย โอ้โหเอามาฝากทั้งถุงนี่เลยนะครับดูครับโอ้โหสุดยอดแล้วก็ลูกเกลี้ยงนะครับไม่มีแมงไม่มีแมลงเลยนะครับเนี่ยสุดยอดเลยท่านบอกว่าเคล็ดลับของท่านก็คือเนี่ยนะครับน้ำส้มควันไม้ครับ อันนี้ผมกำลังผลิตนะครับน้ำส้มควันไม้ตราเกษตรกรชาวบ้านนะครับน้ำส้มควันไม้เนี่ยช่วยในการไล่และก็กำจัดแมลงได้ดีเลยครับท่านบอกว่าหาขวดมาสักขวดหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับขวดเปล่าแล้วก็มาเจาะรูที่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับเจาะรูแบบนี้ครับหลายๆรูเลยนะครับ นี่นะครับเจาะรูประมาณ 8-10 รูได้ข้างบนแบบนี้นะครับแล้วก็หาเชือกฟางครับมามัดแบบนี้มัดที่ขวดแบบนี้หลังจากเจาะรูรอบๆแบบนี้แล้วนะครับเราก็ใส่น้ำส้มควันไม้เข้าไปครับเนี่ยครับแบบนี้เลย แบบนี้นะครับ หาเชือกมามัดปากขวดแบบนี้ นะครับเนี่ยครับแบบนี้เลยหลังจากนั้นเราก็เอาไปห้อยไว้ที่ใต้ต้นมะนาวนะครับไปเลยครับ ไม่ใช่เฉพาะต้นมะนาวนะครับต้นอะไรก็ได้นะครับเราสามารถที่จะเอามาห้อยนี้ได้เลย กลิ่นของน้ำส้มควันไม้เนี่ยฉุนมากๆนะครับเป็นกลิ่นของควันไฟนะครับมันจะไปไล่แมลงนะครับแล้วก็แมลงที่มาใหม่เมื่อได้กลิ่นนี้นะครับมันก็จะหนีไปครับ ไม่ต้องปิดฝานะครับตรงนี้ไม่ต้องปิดฝานะครับปล่อยให้ฝนตกพอฝนตกนะครับน้ำฝนก็จะเข้ามาในนี้ก็ผสม น้ำส้มควันไม้ที่เราทำแบบเข้มข้นนี้นะครับผสมกันอยู่ในนี้กลิ่นของมันก็จะออกมาเหมือนเดิมถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งน้ำส้มควันไม้มันจะลดลงมาเราก็สามารถที่จะเติมน้ำลงไปที่ตรงนี้ได้ครับ ใต้ต้นมะเขือเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นมะเขือพวงนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับของชาวสวนมะนาวที่ผมนำมาฝากทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ